ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่ 332 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายและสุขใจปลอดภัยกันอยู่ค่ะและคงเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระนะคะนั้นคืออะไร นั่นก็คือศีลสาระ สมาธิสาระ และปัญญาสาระ เรานั้นเมื่อศึกษาพระสัทธรรมแล้วก็คงรู้ว่ามหาภูตรูปสี่นั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นสาระ เกิดแล้วในภพทั้งปวง ด้วยอำนาจกุศลกรรมบ้าง อกุศลกรรมบ้าง ด้วยเหตุนี้เมื่อเรานั้นได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดากันอยู่ทุกวันนั้น เราจะเห็นว่าพระองค์ทรงตรัสในสิ่งที่ไม่เป็นสาระเหล่านี้คือมหาภูตรูปนั้นให้เราได้รู้ตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เป็นสาระ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสสอนว่าเราพึงพิจารณาอย่างไรให้เข้าถึงสาระอันสูงสุดนะคะ นั่นก็คือการวางภาระทั้งปวง อันเกิดขึ้นจากการที่เข้าไปยึดผิดถือผิดด้วยตัณหามานะทิฏฐินั่นเอง และในที่สุดนั้นก็ออกจากสาระด้วยการปรุงอริยมรรคมีองค์8ให้เกิดขึ้น ซึ่งมหาภูตรูปนั้นพระองค์ก็สอนในเรื่องของศีลสาระ สมาธิสาระและปัญญาสาระ ซึ่งเป็นไปในการเอามหาภูตรูปเหล่านี้มาพิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาค่ะ ซึ่งความประเสริฐเหล่านี้หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระบรมศาสดาแล้ว ก็คงไม่เข้าใจในทางการปฏิบัติที่จะออกจากสิ่งไร้สาระเหล่านี้นะคะ ก็คงแสวงหาไปเรื่อยๆ อันเป็นการหมุนไปของปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดอยู่นั่นเองค่ะ แต่เพราะเหตุแห่งการสั่งสมบุญไว้ดีนั่นเองนะคะ เราจึงมีโอกาสมาศึกษาพระสัทธรรมเพื่อก้าวออกจากมหาภูตรูปในภพทั้งปวง รวมทั้งนามธรรมต่างๆที่ไปยึดติดในรูปขันธ์เหล่านี้ค่ะ ขณะนี้เราจึงมาศึกษาในสมาธินิเทศจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคในธาตุกรรมฐานอยู่นะคะ และว่าด้วยการเข้ากันได้และไม่ได้ของธาตุคู่ซึ่งมีอยู่สองคู่ อันเป็นธาตุหนักและธาตุเบาค่ะ คือหมู่ของธาตุดินและน้ำหนึ่งคู่ธาตุไฟและธาตุลมหนึ่งคู่ค่ะ ในชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดารวมถึงสัตว์อบายเหล่านี้ ก็คือการหมุนไปของกระแสแห่งรูปธรรมและนามธรรมเหล่านี้ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใดๆเลย ในการศึกษานี้จึงมีทั้งสมถะและวิปัสสนา แม้ว่าเราจะอยู่ในหัวข้อของสมาธินิเทศกันอยู่ ก็อยากที่จะให้เห็นแนวทางในการปฏิบัติของวิปัสสนาด้วย จึงมาศึกษาร่วมกันในอรรถกถาทีฆนิกายศีลขันธวรรคสามัญญผลสูตร ในสติสัมปชัญญะกถาวรรณนา ในสัมปชัญญะทั้งสี่ค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในอิริยาบถคือการเพ่งดูไปข้างหน้า ชื่อว่าอโลกิตะ การเพ่งดูไปทิศเฉียง ชื่อว่าวิโลกิตะนะคะ ในการแลดูสองอย่างนั้น เมื่อจิตคิดว่าเราจะแลดูไปข้างหน้าดังนี้เกิดขึ้น ยังมิทันแลไปด้วยอำนาจจิตนั้นแล ใคร่ครวญถือเอาประโยชน์ ชื่อว่าสาตกะสัมปชัญญะ ซึ่งในสัมปชัญญะทั้งสี่นั้น ก็อยากที่จะขยายความจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโต องค์ได้รวบรวมเอาไว้ดังนี้ค่ะ สัมปชัญญะสี่ความรู้ตัว ความรู้ตัวทั่วพร้อม ความรู้ชัด ความรู้ทั่วชัด ความตระหนัก ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 1. สาตกะสัมปชัญญะ รู้ชัดว่ามีประโยชน์ หรือตระหนักในจุดหมาย คือรู้ตัวตระหนักชัดว่าสิ่งที่กระทำนั้นมีประโยชน์ตามความมุ่งหมายอย่างไรหรือไม่ หรือว่าอะไรควรเป็นจุดหมายของการกระทำนั้น เช่นผู้เจริญกรรมฐาน เมื่อจะไปณที่ใดที่หนึ่ง มิใช่สักว่ารู้สึกหรือนึกขึ้นมาว่าจะไปก็ไป แต่ตระหนักว่าเมื่อไปแล้วจะได้ปีติสุขหรือความสงบใจ ช่วยให้เกิดความเจริญโดยธรรมะจึงไป โดยสาระคือความรู้ตระหนักที่จะเลือกทำสิ่งที่ตรงกับวัตถุประสงค์ หรืออำนวยประโยชน์มุ่งหมาย นี้คือปัญญาเบื้องต้นนะคะ ที่ต้องตระหนักในชีวิตประจำวันของเราด้วย เพราะเวลาของทุกคนนั้นมีจำกัดในโลกนี้ จึงต้องมุ่งประโยชน์อันสูงสุดให้เกิดขึ้นนะคะ ในข้อ2คือสัปปายะสัมปชัญญะ รู้ชัดว่าเป็นสัปปายะ หรือตระหนักในความเหมาะสมเกื้อกูล คือรู้ตัวตระหนักชัดว่าสิ่งของนั้นการกระทำนั้นที่ที่จะไปนั้นเหมาะกันกับตน เกื้อกูลแก่สุขภาพ แก่กิจ เอื้อต่อการสละละลดแห่งอกุศลธรรม และการเกิดขึ้นเจริญงอกงามแห่งกุศลธรรม จึงใช้จึงทำจึงไปหรือเลือกให้เหมาะเช่นภิกษุใช้จีวรที่เหมาะกับดินฟ้าอากาศและเหมาะกับภาวะของตนที่เป็นสมณะผู้เจริญกรรมฐานจะไปฟังธรรมอันมีประโยชน์ในที่ชุมนุมใหญ่แต่รู้ว่ามีอารมณ์ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อกรรมฐานก็ไม่ไปโดยสาระคือความรู้ตระหนักที่จะเลือกทำแต่สิ่งที่เหมาะสบายเอื้อต่อกายจิตชีวิตกิจพื้นภูมิและภาวะของตนปายะคือ การเป็นไปเพื่อให้กุศลเกิดขึ้นได้โดยสะดวกนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเสนาสนะหรือเครื่องนุ่งห่มเป็นต้นนะคะต้องมุ่งสาระเพื่อกุศลจิตให้เกิดขึ้นได้โดยง่ายนะคะดังตัวอย่างที่ท่านได้ยกตัวอย่างมาข้อ3โคจรสัมปชัญญะรู้ชัดว่าเป็นโคจรหรือตระหนักในแดนงานของตนคือรู้ตัวตระหนักชัดอยู่ตลอดเวลาถึงสิ่งที่เป็นกิจหน้าที่เป็นตัวงานเป็นจุดของเรื่องที่ตนกระทำไม่ว่าจะไปไหนหรือทำอะไรอื่นก็รู้ตระหนักอยู่ไม่ปล่อยให้เลือนหายไปมิใช่ว่าพอทำอะไรอื่นหรือไม่ทำกับสิ่งอื่นเรื่องอื่นก็เตลิดเพลิดไปกับสิ่งนั้นเรื่องนั้นเป็นนกบินไม่กลับรังโดยเฉพาะการไม่ทิ้งอารมณ์กรรมฐานซึ่งรวมถึงการบำเพ็ญจิตภาวนาและปัญญาภาวนาให้กิจกรรมทุกอย่างในชีวิตประจำวันโดยสาระคือความรู้ตระหนักที่จะคุมกายและจิตไว้ให้อยู่ในกิจในประเด็นหรือแดนงานของตนไม่ให้เขวเลิดเลื่อนลอยหรือหลงลืมไปเสียเพราะฉะนั้นจะไปที่ไหนนะคะต้องรู้เป้าหมายและจุดประสงค์ซึ่งในที่นี้ท่านก็แสดงไว้ในเรื่องของคตะปัจจาคตวัต ในข้อ4อสัมโมหะสัมปชัญญะคือรู้ชัดว่าไม่หลงหรือตระหนักในตัวเนื้อหาสาระไม่หลงไหลฟั่นเฟือนคือเมื่อไปไหนทำอะไรก็รู้ตัวตระหนักชัดในการเคลื่อนไหวหรือการกระทำนั้นและในสิ่งที่กระทำนั้นไม่หลงไม่สับสนเงอะงะฟั่นเฟือนเข้าใจล่วงตลอดไปถึงตัวสภาวะในการกระทำที่เป็นไปอยู่นั้นว่าเป็นเพียงการประชุมกันขององค์ประกอบและปัจจัยต่างๆประสานหมุนเนื่องกันขึ้นมาให้ปรากฏเป็นอย่างนั้นหรือว่าสำเร็จกิจนั้นๆรู้ทันสมมุติไม่หลงสภาวะเช่น ยึดเห็นเป็นตัวตนโดยสาระคือความรู้ตระหนักในเรื่องราวเนื้อหาสาระและสภาวะของสิ่งที่ตนเกี่ยวข้องหรือกระทำอยู่นั้นตามที่เป็นจริงโดยสมมติสัจจะหรือตลอดถึงโดยปรมัตถสัจจะมิใช่พรวดพราดทำไปหรือสักว่าทำมิใช่ทำอย่างงมงายไม่รู้เรื่องและไม่ถูกหลอกให้ลุ่มหลงหรือเข้าใจผิดไปเสียด้วยความพร่ามัวหรือด้วยลักษณะอาการภายนอกที่ยั่วยุหรือเย้ายวนเป็นต้น บุคคลที่มีปัญญาดีนั้นย่อมรู้ชัดทั้งสมมุติสัจจะและปรมัตถสัจจะจึงจะเข้าถึงการเจริญอริยมรรคได้บริบูรณ์ค่ะเราก็มาศึกษาต่อนะคะที่ท่านได้ยกตัวอย่างบุคคลที่เราคุ้นชินในเรื่องของสัมปชัญญะสี่ไว้อย่างดีนั่นคือท่านพระนันทะสมดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากว่านันทะจะพึงแลดูทิศตะวันออกเธอย่อมรวบรวมใจทั้งหมดแลดูทิศตะวันออกว่าเมื่อเราแลดูทิศตะวันออกอย่างนี้อกุศลธรรมอันลามกคืออภิชฌาและโทมนัสไม่พึงไหลไปตามดังนี้ย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีสาตกะสัมปชัญญะก็ชัดเจนนะคะสติและสัมปชัญญะของท่านนั้นบริบูรณ์จึงเป็นไปในสติปัฏฐานนะคะคือจะทำอะไรต้องไม่ให้อภิชฌาและโทมนัสเกิดขึ้นหรือไหลเข้ามาสู่กระแสขันธ์นั่นเองจึงเป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับนะคะที่หมุนไปอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากว่านันทาจะพึงแลดูทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเฉียงเธอย่อมรวบรวมใจทั้งหมดพิจารณาดูทิศเฉียงว่าเมื่อเราแลดูทิศเฉียงอย่างนี้ข้อความละดังนี้ย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีสาตกะสัมปชัญญะดังนี้อีกอย่างหนึ่งแม้ในที่นี้ก็พึงทราบว่าการเพ่งดูไปข้างหน้าและการเพ่งดูไปตามทิศเป็นสาตกะสัมปชัญญะและเป็นสัปปายะสัมปชัญญะโดยการเห็นพระเจดีย์เป็นต้นที่กล่าวแล้วในก่อนนั้นแหละก่อนไปก็ต้องพิจารณาถึงประโยชน์และแม้สถานที่นั้นเป็นสถานที่ควรไปแต่หากว่าในขณะนั้นมีประชาชนจำนวนมากย่อมไม่สัปปายะกับภิกษุใช่ไหมคะผู้เจริญกรรมฐานจึงต้องงดเว้นนะคะ จึงเป็นที่สัปปายะในบางครั้งบางคราวค่ะ ส่วนโคจรสัมปชัญญะคือการไม่ละทิ้งกรรมฐานนั้นเอง เพราะฉะนั้นการเพ่งดูไปข้างหน้า การเพ่งดูไปตามทิศในพระบาลีนี้ ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ยึดขันธ์ธาตุอายตนะเป็นอารมณ์ พึงกระทำด้วยอำนาจกรรมฐานของตนนั้นเทียว หรือฝ่ายภิกษุผู้เจริญสมถกรรมฐาน ยึดกสิณเป็นต้นเป็นอารมณ์ พึงกระทำโดยกำหนดกรรมฐานเป็นหลักทีเดียว ชื่อว่าตนภายในร่างกายที่เพ่งดูไปข้างหน้า หรือที่เพ่งดูไปตามทิศย่อมไม่มี พอเกิดความคิดว่าเราจากแลดูไปข้างหน้าดังนี้ วาโยธาตุซึ่งมีจิตเป็นสมุฏฐาน พร้อมด้วยจิตดวงนั้น นั่นแหละยังวิญญัติให้เกิด ย่อมเกิดขึ้น หนังตาล่างหดลง หนังตาบนเลิกขึ้น ด้วยอำนาจความแผ่ไปของวาโยธาตุอันเกิดแต่พลังงานของจิตด้วยประการฉนี้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ